2ประโยคนะที่เขาอยากจะบอกกับคุณแต่ยังไม่ได้บอกเลยก็คือว่าเขารักคุณมากนะ2ก็คือ เขามีความสุขมากนะที่ได้อยู่กับคุณนะ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆเป็นคนเงียบๆเป็นคนเฉยๆหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่แสดงออกในเรื่องของความรักเลยหรืออาจจะไม่เคยพูดคำว่ารักออกมาให้คุณได้ยินแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกหรือประโยคที่เขาอยากจะบอกกับคุณ2ประโยคก็คือ1คือเขารักคุณมากๆนะแล้วก็อยากเห็นคุณมีความสุขด้วยนะคะ2ก็คือเขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขามีความสุขมากทุกครั้งที่เขาได้อยู่กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อความนะหรือประโยคที่เขาอยากจะบอกกับคุณคือไม่ได้พูดออกมาส่วนหนึ่งคือเขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะเขินอายที่จะพูดอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เก็บอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไว้นะไม่กล้าพูดออกไปไม่กล้าบอกออกไปแต่ความจริงในใจประโยคที่อยากจะบอกกับคุณ2ประโยค เน้นๆเลยก็คือ1คือเขารักคุณมากและ2เขามีความสุขมากทุกครั้งที่ได้อยู่กับคุณ นะ ดูมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันแต่อาจจะไม่ได้พูดออกไปนะแต่ก็ดูเหมือนกับว่าอาจจะด้วยความเป็นเขาเนาะหรือว่า character ของเขานะคะแล้วก็ความเขินอายนะแต่จริงๆลึกๆในใจคือมีความสุขมากที่ได้อยู่กับคุณแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเขารักคุณมากและอยากเห็นคุณมีความสุขมากๆด้วยนะคะและนี่คือประโยคที่เขาอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณแต่เขาอาจจะไม่เคยพูดออกไปนะคะหรืออาจจะเคยพูดแล้วนะคะแต่ไม่ค่อยพูดซ้ำเพราะฉะนั้นแต่อันนี้คือเป็นสิ่งที่ยังย้ำอยู่ในหัวใจเขาอยู่ตลอดเวลาที่เขาอยากจะสื่อสารหรืออยากจะบอกกับคุณนั่นเอง ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ